ล็อตล็อตสุดท้ายแล้วครับ แล้วก็จะหยุดพักครับ อันนี้จะส่งพรุ่งนี้เช้านะครับ สิบเอ็ดใบ คันสองเมตร คันเมตรแปดสิบ สองคัน คันเมตรหกสิบ คันเมตรห้าสิบสี่คัน คันเมตรสี่สิบสามคัน อันนี้ยังไม่ได้ทำใส่ ใส่คันนะครับ อันนี้ก็ ออเดอร์นี้ก็ เกือบหมดแล้วครับผมเหลืออีกแค่ ที่สั่งเข้ามาใหม่คัน เล็กๆนะครับคันเมตร สี่สิบ ที่สั่งเข้ามาใหม่ ประมาณ แต่ว่า ยังไม่ได้ทำครับ สั่งคันเมตรสี่สิบเข้ามา เจ็ดคันนะครับแต่ว่ายังไม่ทำ ยังไม่ได้ทำให้เขานะครับเพราะว่ายังไม่ได้ให้เขาโอนเงินมานะครับ เอาให้เสร็จรถนี้ก่อนแล้วก็จะพักก่อน นะครับ แล้วก็จะทำให้เขานะครับคันเมตรสี่สิบ เจ็ดคัน อันนี้ รถนี้ แล้วก็ขอพักก่อนครับเร่งมาตั้งหลายวันเลยครับ วันนี้ก็ส่งเมื่อวานก็ส่งส่งทุกวันครับผม พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับต้องส่งแต่เช้าครับผม อันนี้ก็จะรีบเข้าไปนอนก่อนนะครับเรื่องตื่นขึ้นมา แพ็คนะครับผม ต้องมาทาสีคันก่อนนะครับคันที่ยังไม่ได้ทาก็มี นะครับ คันที่ยังไม่ทา ที่ทาแล้วก็ เสร็จแล้วก็มีครับที่แพ็คเสร็จแล้ว วันนี้ก็ส่งไป ส่งไปสุรินทร์ครับวันนี้ คันเมตรแปดสิบ เมื่อวานก็ส่ง ไปหลายคันอยู่ครับเมื่อวาน ส่งไปลพบุรีด้วยครับเมื่อวาน อันนี้ก็ ส่งไปหลายที่เลยครับ ส่วนคันที่จะ เอากลับไปส่งที่บ้านก็มีครับทำไว้แล้วนะครับคันสองเมตรสี่สิบ คันสองเมตรนะครับคันเมตรแปดสิบคันเมตรห้าสิบนะครับที่ทำไว้ อันนั้นจะ ไปส่งถึงบ้านนะครับที่สารคามนะครับ แต่ตัวนี้จะส่งไปรษณีย์นะครับ ก็ สูตรหัวโล้นเราก็ เริ่ม จะมีคนรู้จักกันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่ผม ตั้งใจทำมาตั้ง ย้อนกลับไป เมื่อสองสามสามปีที่แล้วนะครับ สามสี่ปีที่แล้วที่คิดค้นแล้วก็ทำ น่าจะสี่ห้าปีแล้วมั้งครับที่สูตรหัวโล้นที่ทำมานี่ครับที่ผม พยายามคิดค้นพยายาม ทำขึ้นมานะครับ เอาความรู้มาพัฒนามาเป็นสูตรหัวโล้นนี่ก็ น่าจะสี่ห้าปีแล้วมั้งก่อนที่ผมจะไปเกาหลีครับผม ไปเกาหลี ปีหนึ่งเต็มๆก็หยุดหยุดพัฒนาไปช่วงหนึ่ง แล้วก็กลับมาจากเกาหลีก็ มาทำต่อนะครับ แล้วก็ได้มาทำแบบหนักที่สุดก็ตอน ช่วงโควิดนี่นะครับสองปี ที่ ทำทุกวันเลยครับ เดี๋ยววันจันทร์นี้ผมก็ไปทำงานแล้วนะครับก็คงมีเวลาทำแค่ เสาร์อาทิตย์ นะครับ ก็ ช่วงจากนี้ไปจนถึงเดือนพฤศจิกาเออกรกฎาสิ จะเป็นช่วงที่ทางปทุมธานี จันทบุรีทางระยองทางอะไรนะครับทาง สมุทรสาครนะครับเป็นลมลมว่าวของทางนั้นนะครับ ก็จะผมก็จะทำ ทางนั้นนะครับแต่ว่าจะทำเฉพาะหลังเลิกงานแล้วก็ วันเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะทำส่งกับทางนั้นนะครับแต่ก็จะเป็นคันเล็กครับผมส่วนมาก คันเมตรห้าสิบเมตรหกสิบ ก็จะมีแต่กลุ่มของคุณอาร์เดอะสตาร์นะครับที่สั่งคันใหญ่ คันสองเมตรเมตรแปดสิบนะครับเล่นที่ปทุมธานีนะครับ ก็ วันนี้ก็ จะรีบเข้านอนก่อนนะครับนี่ จะตีสองแล้วนะครับพรุ่งนี้ตื่นเช้า ถ้าใครจะสั่งสนูสูตรหัวโล้นเรานะครับก็ ตอนนี้ผมก็ไม่ค่อยอยากจะรับออเดอร์แล้วนะครับผม ก็จะ มี น้องๆทีมงานอีกสามท่านนะครับที่ รับงานอยู่นะครับตอนนี้ที่ผมฝึกจนเก่งแล้วครับผม ก็ชื่อ ชัยยงโสภาเป็นชื่อเฟซนะครับผมท่านหนึ่ง แล้วก็ พิมพ์ภาษาไทยนะครับพิมพ์เป็นภาษาไทยชัยยงโสภา ชื่อเฟซนะครับแล้วก็อีกท่านหนึ่งก็เบียร์ซ่า บาอุบลนะครับเป็นภาษาไทยนะครับ แล้วก็อีกท่านหนึ่งก็ บ่าวเก่งนะครับแต่ว่า ภาษาเป็นชื่อเฟซก็ เก่งนี่ใช่ไหมครับ K E แล้วก็วรรค แล้วก็ N G ครับผมเก่ง นะครับมีสามท่านนะครับที่ ยังรับออเดอร์อยู่นะครับผมก็ใคร อยากจะฟังสนูสูตรหัวโล้นทำนองสนูสูตรหัวโล้นเรานะครับก็ สามารถติดต่อไปหาสามท่านนี้ได้นะครับ ส่วนผมก็ คง ไม่ค่อยได้รับออเดอร์นะครับผม ก็เพราะว่า จะไปทำงานประจำแล้วนะครับ ถ้าจะมีเวลาทำก็แค่หลังเลิกงานแล้วก็ วันหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับ แค่นั้นแหละครับ งั้นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องสนูสูตรของรถด้วยนะครับใครที่สั่งเข้ามาก็ ผมทำให้แล้วนะครับนี่ครับรอส่ง รอส่งให้นะครับ นี่ น่าจะเป็นล็อตสุดท้ายแล้วนะครับผม ที่ทำให้ใครที่ยังไม่ได้นะครับก็ได้ทุกคนนะครับผมไม่ไม่ค้างออเดอร์ใครนะครับ ทำให้หมดทุกคนครับ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ